สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเช่นเคยนะคะ เนาะวันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางนะคะลาวพัฒนาเนาะมาแบ่งปันนะคะ รอบนี้เป็นชุดหกคู่เด่นนะคะหกคู่เด่นสองตัวบนล่างนะคะ เดี๋ยวเราสรุปผลกันก่อนนะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ วันที่สิบเจ็ดแอดก็ให้แนวทางไปนะคะ เด่นสามเด่นสองนะคะ วิ่งรูดที่สามและสองนะคะ อ่า รางวัลที่ออกเนาะเพื่อนๆจ๋า ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ สองนะคะ ก็สามศูนย์สอง อ่าแล้วก็ ห้า สามนะคะโอ้ยโทษทีเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ศูนย์หกนะคะ ก็เดี๋ยวเราสรุปกันนะคะ สามศูนย์สองนะคะเข้าที่เด่นสามเข้าที่เด่นสองนะคะวิ่งรูดที่สองและสามเนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเจาะนะคะแอดไปชอบสามเก้าสามเจ็ดนะคะก็เลยไป ฝั่งนู่นเลยเนาะเพื่อนๆจ๋าก็เลยหลุดไปเนาะแอดก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะชอบสองเจ็ดนะคะสองเจ็ดสองแปดเนาะเพื่อนๆจ๋าดันออกสองศูนย์เนาะ ก็หลุดไปนะคะเข้าเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ และก็ล่าง ล่างชุดสีตัวนะคะห้าสามเนาะเข้าที่เด่นสามนะคะวิ่งรูดที่สามน่าเสียดายมากๆเนาะเพื่อนๆจ๋า ไม่รู้ใครหยิบยกสามและสองไปวิ่งรูดกันบ้างหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆเลย นะคะถ้าใครทุนเยอะก็น่าจะเอาไปวิ่งรูดอยู่เนาะแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเราเจาะหลุดไปเนาะ ส่วนชุดหกตัวนะคะก็เข้าที่นะคะเก้าศูนย์หกศูนย์นะคะหกและเก้าตัวตัวเดียวกันเนาะแอดก็ไม่ได้เขียนหกให้นะคะแต่ก็บอกนะคะในคลิปเนาะตามเก้าให้ตามหกเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะถ้าใครกลับหัวเก้าเป็นหกแอดก็ยินดีด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราตามต่อนะคะวันนี้ก็ขอให้ปังนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้ปังเนาะ วันนี้วันที่ รอบนี้นะคะ งวดงวดนี้วันที่ยี่สิบนะคะยี่สิบ ทับสิบสองนะคะธันวาเนาะ หกสี่จ้า ตัวเด่นเนาะเพื่อนๆจ๋าตัวเด่นนะคะตัวเด่นแอดก็ยังชอบหกเหมือนเดิมนะคะงวดนี้แอดก็ยังชอบหกนะคะ แต่จะเป็นหกแล้วก็ตัวอะไรบ้างนะคะหกและตัวไหนบ้างนะคะ เนาะ งวดนี้แอดชอบหกนะคะ ชอบ หนึ่งนะคะ ชอบหกและหนึ่งนะคะ เนาะ และก็ห้านะคะห้าด้วยตัวหนึ่งนะ ห้าลองห้าไปเลยเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะส่วนตัววิ่งรูดแอดขอไปที่หก และหนึ่งนะคะ หกและเก้าตัวตัวเดียวกันนะคะแต่แอดว่าน่าจะเป็นหกมากกว่าเก้าไหม นะคะก็ถ้าตามหกก็กลับหัวหกเป็นเก้าด้วยละกันเนาะ นะคะ มีหกนะคะหกสองนะคะ หก สาม หก หนึ่ง หก ห้า สี่หนึ่งทุกครั้งต้องไปกลับนะคะ หนึ่งแปดนะคะอ่ะแอดห้อยหัวให้ด้วยแล้วกันเนาะเก้าหนึ่งนะคะ หกสามนะคะ อุ้ยเก้าสามเออจะมาหกสามเลยเพื่อน เก้าสามนะคะ เก้าสาม เก้าสองนะคะ อันนี้ก็เก้าห้านะคะเก้าห้าเนาะ อ่า คู่นี้ก็มาดีอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋ามาดีเนาะนะคะ หรือเขาจะเอาหวยไทยมาออกอีกรอบนะคะเพื่อนๆจ๋า แปดสามไหม เออ นะคะแปดสามไหมออกไปแล้วห้าสามนะคะหรือจะเป็นแปดสาม อ่าเนาะเพื่อนๆจ๋าขอติดไว้แล้วกันเนาะ แอดชอบแปดสามด้วยนะคะขอติดไว้เลยนะคะแล้วก็วงกลมเมืองเกิ้งไว้ให้เลยเนาะเพื่อนๆจ๋าเนาะ นะคะอ่าเดี๋ยวเราดูที่ชุดกันชุดต่อไปนะคะชุดต่อไปเนาะ ห้า เจ็ดนะคะชอบนะชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ศูนย์ แปด เนาะ นะคะนี่แหละตัวเลขที่แอดชอบนะคะในกระดานนี้แหละเนาะ นะคะใครชอบก็ตามเนาะ ใครชอบก็ตามนะคะส่วนตัวที่ชื่นชอบนะคะเป็นกรณีพิเศษเลยนะคะ หกหนึ่งเก้าหนึ่ง หกสามเก้าสามนะคะไปกลับทุกครั้งเนาะเพื่อนๆจ๋า หกห้าแอดก็ชอบนะเพื่อนๆจ๋า นะแต่ที่ดูเด่นๆนะคะน่าจะเป็นนะคะ นะคะแปดก็มีนะอ่าแปดก็มีนะคะที่ดูเด่นๆนะคะ แปด และสองนะคะ แปดและสองเนาะอ่าแอดก็วงให้แล้วกันเนาะ แปด สูตรการคำนวณนะคะตัวหลักหน่วยเนาะ นะคะมีสองและแปดนะคะมีสองและแปดเนาะ อืม อ่าชอบไปก็จะไม่ชอบหมดเลยเหรอเพื่อนๆจ๋า นะคะ และขอไปที่ อ่า คู่กันและกันเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ศูนย์ แปดนะคะ ศูนย์แอดติดไปให้ตัวหนึ่งเนาะหรือจะมาเยอะกว่านี้นะคะ เนาะ เออถ้าแอดชอบตัวนี้นะคะก็เลยติดไว้ให้เนาะ นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะไปกลับทุกครั้งนะคะ ไปกลับ นะคะหกและเก้าตัวตัวเดียวกันเนาะ นะคะก็อย่าลืม กลับหัวทุกครั้งนะคะ แต่แอร์คิดว่าน่าจะเป็นหกมากกว่าเก้านะคะ เออหรือยังไงนะคะจากการวิเคราะห์และจากสูตรนะคะเป็นหกเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะ อืมเนาะก็กลับหัวได้ก็ดีเนาะเพื่อนๆจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบพระคุณมากๆเนาะ ก็ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะโชคดีแล้วกันเนาะ นะคะ ก็ผิดพลาดประการใดแอดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวแอดลงแนวทางโค้งสุดท้ายให้เนาะเพื่อนๆจ๋านะคะให้เพื่อนๆได้พิจารณากันนะคะโค้งสุดท้ายว่าเราจะ ไปเน้นที่ตัวไหนนะคะจะไปที่ตัวไหนเนาะอันนี้ก็คือเอา อ่าเซิร์ฟเซิร์ฟไปดูก่อนนะคะว่าถูกใจตากรรมการหรือเปล่าเข้าตากรรมการหรือเปล่านะคะ เนาะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ